สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อเราวันนี้กับดิฉันณฐาชื่นพลนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานวันธรรมดาน่าเที่ยวประจำปี 2558 ค่ะ จะบอกว่างานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะภายในงานจะมีอะไรกันบ้างอย่าตามมาเลยค่ะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับงานวันธรรมดาน่าเที่ยวประจำปี 2558 ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเปลี่ยนวันว่างให้เป็นวันเศรษฐกิจ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจวันธรรมดา นั่นก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ เพื่อให้เกิดการกระจายนักท่องเที่ยวและรายได้หมุนเวียนไปยังช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องรวมถึงช่วยเศรษฐกิจท้องถิ่นขณะที่นักท่องเที่ยวเองก็จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวอย่างคุ้มค่าค่ะในกลุ่มเป้าหมายหลักค่ะยังคงมุ่งเน้นไปที่นักท่องเที่ยวคนไทยนะคะที่สามารถท่องเที่ยวในวันธรรมดาได้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจสมาคมและชมรมผู้สูงอายุคนทำงานที่ลาพักร้อนครอบครัวที่ปิดเทอมนะคะคนกรุงเทพและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมเดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดาเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในวันธรรมดานะครับ เราคาดว่าจะงาน 4 วันเนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงาน แล้วก็จับจ่ายใช้สอยเนี่ยประมาณ 300 ล้านบาทนะครับ คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยประมาณ 200,000 คน
สำหรับภายในงานนะคะมีผู้ประกอบการโรงแรมที่พักสายการบินบริษัทนำเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า 400 แห่งค่ะร่วมกันจัดโปรโมชั่นลดราคาวันธรรมดากว่า50%โดยแบ่งออกเป็น 4 โซนค่ะตามราคาขายโซนราคา 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาทและโซน luxury นั่นเองค่ะ ส่วนไฮไลท์ในปีนี้นะคะคุณผู้ชมซื้อแพ็กเกจในงานครบ 5,000 บาทมีสิทธิ์แลกซื้อ voucher จากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานได้ในราคา 100 บาทค่ะไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินห้องพักโรงแรมแพ็กเกจทัวร์สถานที่ท่องเที่ยวรถเช่าสายการบินโดย 100 บาทก็สามารถท่องเที่ยวได้นะคะนอกจากนี้ค่ะในช่วงเวลาเดียวกันนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยังได้ร่วมกับภาคเอกชนจัดงานมหกรรมธุรกิจท่องเที่ยวเชิงกีฬากอล์ฟและท่องเที่ยวดำน้ำแห่งประเทศไทย 2558 หรือ Thailand Golf and Dive Expo 2015 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศเชิงกีฬาโดยเฉพาะกอล์ฟและการดำน้ำให้เติบโตมากขึ้นโดยภายในงานค่ะก็ได้รวบรวมผู้ประกอบการธุรกิจดำน้ำและกีฬากอล์ฟครบวงจรนำเสนอแพ็กเกจที่พักคอร์สการเรียนอุปกรณ์ดำน้ำและกอล์ฟพร้อมอุปกรณ์เสริมไว้มากมายกว่า 250 บูธค่ะ โหคุณผู้ชมคะจะบอกว่ามางานนี้นี่แพ็กเกจการท่องเที่ยวนี่มากมายจริงๆค่ะ ตอนนี้ดิฉันเลือกไม่ถูกเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจที่อยากจะมาเลือกแพ็กเกจการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าโรงแรม หรือว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินต่างๆนะคะ มาที่นี่ได้ราคาถูกจริง ๆ ค่ะ งานวันธรรมดาน่าเที่ยวประจำปี 2558 นี้นะคะ มีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเพื่อโลกเพื่อเราแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ